ลงแ้วพี่น้องลงแล้ววานี้คุณน่ะเมืองเงาพี่รองเมืองเงาคุณน่ะมูอันมูอนมูอนมูนิมูันคุณ ป่าน้องสาบานทานสามปางพี่น้องเฮานี่แหดกควมสซมคี้บานไก่เคลื่อนเคียงเคนเขามา้าไายผู้หลายคนมาตุม่มโ้มกันอยู่บอลเดียวบามาันไมพ่มันไพสีได้นาะพี่น้องเนาะเห็นบอ่อุ่นทางนั้นแหงน่งไร้ได้เฉยเยบ่งเด้อคูนเห็นบ่จักไรสีได้จักไรสีมันเนี่ย Những sáng nyang yuo vô thận thân cao rong nè nè đi nè ôi, nè nè mà nè nè vô à? nè ngào ngào, nè บอจักเงี้ยงบอจักสลุงบอจักเฮผมไปวัดมาเนี่ยเงาวความสุขความสุข โมยวาว,าวายพี่นองเบ่มมงความบรรยากาศเนาะน้องหมักยัน่ๆนน้องบมักยัน่ๆแสดงมาปีนี้ค้นด้ายเนาะเออพุน,น่ะฮ่อนพุนก็มีน่นะ คุเต็มน้องเลยไงเอาพี่น้องไงเอาบรรยากาศเออจะใครได้สิไดนายหมู่บ้านมารวมตัวกัน คนหัวลายพันอยู่พี่น้องลายพันธุคนอยู่น้งองมุงใหญ่ยังเต็มน้องเลยนี่